ออกลูกแล้วจ้า เบิ่งลูก เอ้ย ตาฮักแต่ว่า น้องท้องปุ้งออกลูกแล้ว เอ้า มันคือว่าอัน เออ เหลือสิ น้องท้องปุ้งเงิน เบิ่งน้องท้องปุ้งท้องออกลูก เฮ้ย ตาฮักคัก <laughs> น้องท้องปุ้ง น้องท้องปุ้งออกจักโต ห้าโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับพุ้น อุ๊ย หกเลย หกโต บ่แม่นห้าโต ตัวนี้หกโต เอ้ย น้องท้องปุ้งออกหกโตเลย มึง ตาฮักคัก ยิบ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 อยู่ มึงเพิ่นออกไหม สวนหย่อมเล็กๆ ของเรา มาทางพี่ มาทางพี่ มื้ออื่นจั่งกินอาหารเด้อ มื้ออื่น